กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่องเฮียนนท์คลอง8นะฮะกับเกม Wild Fairy ครับแล้วเราอยู่กับ SLOTXO นะ ถ้าสนใจเล่นก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ วันนี้มาแบบงบน้อยๆฮะ ไม่ถึง 3,000 นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะสามารถทำกำไรได้ไหมนะฮะอ่ะนี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปหมุนกันที่ bet สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 250 ผมจะหมุนอยู่แค่ 100 นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ 100 ครั้งครับ มีแต่คนบอกนะครับว่าเนี่ยbet น้อยอ่ะจะ เหมือนกับว่าผม bet เยอะนะฮะ bet ตามไม่ค่อยได้จัดไปรอบนี้ฮะ ยัง bet เยอะอยู่นะแต่ทุนน้อย <laughs> เฮ้ย ลืมไปว่าต้องให้ดู info ไม่เป็นไรฮะ move on move on go on go on <laughs> เรา go on ไปเรื่อยๆครับ เราถ้าจำไม่ผิดเราเข้ามาคือ 2,900 นะ แต่ตอนนี้นี่ เฮ้ยวายมา 40น้อยเกิน มีอะไรไหมมีอะไรไหมตอนนี้เข้าไป 900 แล้วนะฮะ ผู้หญิงไม่มีอะไรฮะ Wild Fairy เหมือนเป็น เอ้ย ยังมีอะไรไหม เท่าไหร่ 204 บาทก็โอเคครับ โอเค โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ก็ Wild Fairy ก็เหมือนแบบนางฟ้านะฮะนางฟ้าในป่า น่า <laughs> จะเป็นแบบนางฟ้าในป่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ เฮ้ย วายมา วายมาเฮ้ย อะไรยังไงสิ700ครับ กลับมาสู่เขาเรียกว่าคืนสู่เหย้าอีกครั้งฮะ กลับมาเกือบเท่าทุนนะ เกือบเท่าทุนโอพูดไม่ชัดไปหมดเลยนะฮะ <laughs> มาฮะ ยังไงสิ มีอะไรไหม ไม่มี ยังไม่มีอะไรนะ ยังไม่มีอะไร คืออยากให้มันมีอะไรเข้า แต่มันยังไม่มีอะไรเข้านะ20ฮะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ หมุน100ครั้งเราก็ยาวๆฮะ เหลืออีกตั้ง84ครั้งฮะ เราต้องมาดูว่าพวกโบนัสไอ้อะไรพวกนี้จะมีไหมนะฮะ โบนัส feature อะไรพวกนี้เราจะสามารถเข้าไปได้ไหมฮะ หมุนแบบเรื่อยๆครับ เรื่อยๆฮะ เรื่อยๆ แต่กำไรไม่งอกฮะ <laughs> เข้าทุนอย่างเดียวเลยฮะ ตอนนี้เข้าทุนไป 1,200 แล้วนะ เอ้ย โอ้โห360ฮะ ก็โอเค มาดีกว่าไม่ได้อะไรนะฮะ ก็ยังเข้าเนื้อไปประมาณ 900 บาทนะครับ แต่ว่าเราจะไม่หยุดฮะ <laughs> เราก็จะเรื่อยๆครับ เนี่ย ถ้าเราได้ดาว 3 อันก็เข้าไอ้นี่เหมือนกันครับ เข้าแน่เข้าแบบพวก free spin อะไรอย่างงี้นะครับ หมุนไปแล้ว 25 ครั้งครับ เฮ้ย เฮ้ย ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ชัวร์ 3,800 ครับ มันต้องอย่างนี้ mega win ครับ 3,800 ฮะ ไหลไหลไหล โอ้โห เฮ้ย เข้าปะ ว้าว ว้าว free spin ครับมาจนได้ครับโบนัส feature มาฮะอันนี้ก็ เฮ้ยเราเลือก5อันไปเลยโอ้โถเอ้ยเน้นเขาเรียกว่าหมุนน้อยกำไรเยอะครับนี่ตอนนี้กำไร 2,500 ดูซิว่าจะได้ไหมครับวายครับ <laughs> ไม่มีอะไรนะเฮ้ย ไม่มีอะไรอีกครั้งที่3เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ มับ เท่าไหร่496ฮะก็เกือบ500ฮะ ตอนนี้696แล้วที่เงินคาไว้อยู่นะฮะ ไม่มีอะไรครั้งสุดท้ายครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็น Y โอ้โห96 792ฮะใน5 free spin นะฮะ free spin จืดไปหน่อยนะฮะแต่ว่าไอ้ก่อนเข้า free spin นี่เจ๋งอยู่ฮะก็กำไรทั้งหมดฮะ 3,400 นะ โอเคเกมนี้นะฮะก็เป็นอะไรที่น่าเล่นดีนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า พอโอเคอยู่นะฮะขนาดมีงบแค่ 3,000 นะ หมุนตาละ100ด้วยก็ถ้าใครสนใจฮะอย่าลืมคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับอย่าลืมกดรับโบนัสด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับกด Subscribe ช่องเฮียนนท์ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
We need a miracle. We need a miracle. We need a miracle.